เพราะคนที่ประกาศธรรมะครั้งแรก บอกเลยว่าธรรมะท่านไม่มีการขัดแย้งกัน เมื่อไม่มีการขัดแย้งกันธรรมะขัดกันไม่ได้สายมีไม่ได้นิกายมีไม่ได้ มีแต่ธรรมะและวินัยเท่านั้น นะในศาสนาคือคำสอนของศาสดาในพุทธศาสนานี้ นะจะต้องเหมือนกันเป็นหนึ่งเดียวเพราะศาสดาบอกว่าคำพระองค์สอดรับไม่มีการขัดแย้งกัน นะ ดังนั้นถ้าเราใช้คำของตถาคตคือตถาคตภาสิตาเป็นมาตรฐานในการวัด สอบทุกอย่าง นะ ทุกอย่างจะเหมือนกันเป็นหนึ่งเดียวพระองค์บอกว่า จะเกิดสังฆสามัคคีขึ้น สังฆสามัคคีเกิดขึ้นเมื่อไหร่ฆราวาสก็เกิดความสามัคคี นะ ประเทศชาติบ้านเมืองก็จะสงบร่มเย็น ถ้าอยากให้ประเทศชาติบ้านเมืองสงบร่มเย็น โยมต้องรวมศรัทธาของมหาชนให้เป็นหนึ่ง รวมศรัทธาของมหาชนให้เป็นหนึ่งกับอะไร กับตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะว่า คนที่เป็นสัพพัญญูมีคนเดียวคือพระพุทธเจ้าแล้วเราเชื่อคำของพระองค์ท่านแล้วนำมาประพฤติปฏิบัติ อย่างในวันนี้ที่เรา รักษาศีลห้ากันอันนี้ก็พุทธวจนะที่พระองค์ตรัสสอนไว้ เราลองดูว่ามันดีไหม การไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมามันดีทั้งนั้นน่ะ ดีคือการไม่เบียดเบียนกัน ใช่ไหม มันไม่เบียดเบียนกัน พระศาสดาบอกว่าการฆ่าเนี่ย นะ เธอชอบไหม นะมีใครมาฆ่าเธอเธอชอบไหม บอกไม่ชอบ แล้วเธอนำธรรมะที่ไม่ชอบเนี่ยไปมอบกับคนอื่นเนี่ยคิดว่าคนอื่นเขาจะชอบไหม ไม่ชอบ ถ้างั้นก็อย่าฆ่านะ มันเบียดเบียนกันไม่ดีใช่ไหมเรายังไม่อยากถูกฆ่าเลย แต่เราไปฆ่าคนอื่นใช่ไหมอันเนี้ยไม่ดี ทรัพย์สินเราอยากถูกขโมยไหม ไม่อยาก แต่เราไปขโมย